5 ผักยอดนิยมของคนไทยกับข้อควรระวังในการกิน 01 พ คควาย 65 6 นาฬิกา ขึ้นชื่อว่าเป็น ผัก แล้วหลายคนอาจคิดว่ากินผักเยอะๆยิ่งดีและมีประโยชน์ต่อร่างกาย การกินผักเยอะๆไม่น่าเป็นอันตรายอะไร แต่อันที่จริงยังมีผักบางกลุ่มที่เป็นที่นิยมในไทย พบได้ในอาหารไทยบ่อยๆที่เราอาจจะกินบ่อยๆไม่ดีหรือไม่เหมาะกับสุขภาพของทุกคนอย่างที่เราคิดกัน 5 ผักยอดนิยมของคนไทยกับข้อควรระวังในการกิน แตงกวา แตงกวาช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงผิวและยังเป็นผักที่ดีต่อสุขภาพของคนที่กำลังลดน้ำหนัก แต่แตงกวาอาจเป็นผักที่พบสารปนเปื้อนยาฆ่าแมลง การรับประทานแตงกวาทั้งเปลือกโดยไม่ล้างให้สะอาด จึงอาจทำให้ร่างกายได้รับสารพิษจากยาฆ่าแมลง และเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ดังนั้นก่อนรับประทานแตงกวาจึงควรปอกเปลือกและล้างให้สะอาดโดยการแช่ในน้ำผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะประมาณ 10 นาทีแล้วจึงล้างออกด้วยการเปิดน้ำไหลผ่าน เพื่อช่วยลดสารเคมีที่อาจตกค้างอยู่ให้ออกไป กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีมีวิตามินซีสูงป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้และลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง แต่สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ต่อผักในวงผักกาดและกะหล่ำ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีเนื่องจากอาจเกิดอาการแพ้ อาเจียนผื่นขึ้นใบหน้าและลิ้นบวมได้ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและผู้ที่มีการทำงานของต่อมไทรอยด์ผิดปกติก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีด้วยเช่นกัน เพราะกะหล่ำปลีอาจส่งผลให้ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยลง เนื่องจากกะหล่ำปลีโดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบอาจมีสารยับยั้งที่ไปขัดขวางการสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์ นอกจากนี้เนื่องจากกะหล่ำปลีมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด หากรับประทานในปริมาณมากโดยเฉพาะผู้ที่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด อาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมากเกินไประหว่างผ่าตัด ที่อาจนำไปสู่อาการชักหมดสติดังนั้นจึงควรหยุดรับประทานกะหล่ำปลีอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด คะน้า คะน้ามีโพแทสเซียมที่อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจมีวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระอาจช่วยลดความเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งและส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร สุขภาพตากระดูกผมและผิว แต่หากรับประทานผักคะน้ามากเกินไปอาจส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย และผู้ที่เป็นโรคไตอาจต้องจำกัดการรับประทานคะน้า เนื่องจากคะน้ามีโพแทสเซียมสูงและหากรับประทานโพแทสเซียมมากเกินไปอาจส่งผลให้ไตทำงานหนัก และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้รวมถึงผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นคูมาดิน วาฟาริน วอร์ฟาริน อาจต้องจำกัดการรับประทานผักคะน้า เนื่องจากคะน้ามีวิตามินเคที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของยาได้ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่อาจช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง มีสารอาพีจีนีนอล เอพิเจนิน ซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบอาจช่วยลดไขมันในเลือดและยังอาจช่วยส่งเสริมการสร้างเซลล์ประสาทจากสารประกอบน้ำมันอย่าง 3-NB พลูปอทาไล แต่ในบางคนการรับประทานขึ้นฉ่ายมากเกินไปอาจทำให้มีอาการท้องอืดหรือแก๊สในกระเพาะอาหารได้ เนื่องจากในขึ้นฉ่ายมีสารแมนนิทอล แมนนิโตล ในปริมาณมากซึ่งอาจขัดขวางการดูดซึมสารอาหารของลำไส้และทำให้เกิดความผิดปกติในทางเดินอาหาร นอกจากนี้ขึ้นฉ่ายอาจทำให้เกิดอาการแพ้ในบางคน ซึ่งทำให้เกิดอาการลมพิษบวมหายใจลำบากเนื่องจากขึ้นฉ่ายมีสารก่อภูมิแพ้ เช่นโพรพิลิน โปรไฟยิน ฟอลาโปรตีน ฟลาโวโปรเทน รวมถึงขึ้นฉ่ายยังอาจมีเชื้อราเพอโรซีเนีย สอเพอร์ทิออรัม สเคลโรจิเนีย สเคลโรซิออรัม ที่อาจก่อให้เกิดโรคผิวหนังในผู้ที่มีผิวบอบบางได้อีกด้วย ผักกาด ผักกาดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ส่งผลดีต่อสุขภาพส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการอักเสบและอาจช่วยป้องกันโรคเรื้อรังเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือดส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันช่วยให้กระดูกแข็งแรงและยังดีต่อหญิงตั้งครรภ์และทารกในครรภ์เพราะอุดมไปด้วยโฟเลตซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญต่อหญิงตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและพัฒนาการของทารกในครรภ์และอาจช่วยป้องกันโรคทางระบบประสาทในทารกแรกเกิดได้ แต่เวลารับประทานผักกาดก็ต้องระวังสารปนเปื้อนหรือสารพิษที่อาจตกค้างอยู่ในผักกาด เช่นยาฆ่าแมลงด้วยเพราะหากรับประทานผักที่มีสารปนเปื้อนเป็นเวลานาน อาจทำให้สารปนเปื้อนหรือสารพิษเหล่านั้นสะสมในร่างกายจนส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่นทำให้มีอาการมึนงงปวดศีรษะอ่อนเพลียหายใจไม่สะดวกชักหรืออาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ดังนั้นก่อนรับประทานผักกาดจึงควรล้างผักกาดให้สะอาด โดยการแยกใบผักกาดออกเป็นใบๆแล้วล้างให้สะอาดด้วยการให้น้ำไหลผ่าน เพื่อชำระคราบดินสิ่งสกปรกแบคทีเรียเชื้อก่อโรคเป็นต้น ขอขอบคุณ ข้อมูล Hello คุณหมอ ภาพ TikTok